เฮ้ย ลูกลิดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
Let the darkness take control.
หนึ่งหมื่นเลยเหรอ โอเค โอเค นี่แหละ ดูดีสุดละ หมื่นหนึ่งเลยเหรอทุกคน คุ้มเหรอวะ ไอคอนร้อยสิบอ่ะ การเงินอีกห้าพันเอ็ม เพิ่มอีกตังอีกสองพันอ่ะ
A few moments later.
อ่า วันนี้มันครบรอบสี่ปีว่ะ ปกติผมจะเติมแค่ ปกติผมจะเติมแค่แปดพันไง ครบรอบสี่ปีของฟีฟ่าเว้ย เผื่อเขาจะแจกโดอ้วนให้ผมว่ะ <coughs> วัดเลย สี่ปีว่ะ ขอคุ้มๆหน่อยนะ ดี เอ็ม นะ ลุยเนี่ย ยาวๆ วันนี้ ขอคุ้มๆหน่อยนะ จี เอ็ม นะ ผมขอสามใบแล้วกัน หนึ่งหมื่นเนี่ย ขอสามรอบเถอะวะ <laughs> หวังเยอะไปวะ ทำเวลาหน่อยเว้ย คนจะเสริมทีมเว้ย โยนอะไรมาให้พี่นะฮะน้อง <laughs> ไม่ ไม่ถามกันก่อนเลย คือกะมัดมือชกเลยดิ เฮ้ย อ๋อ นี่ได้แล้ว เหลืออันเดียว บี ที บี อันนี้มันยากจังวะ โอเค ตกใบละ สองพันสี่ร้อย อันนี้โอเคอยู่ โอเคอยู่ โอเคอยู่ ไป ตามมันเนะ ฉันข้าวหรือยัง โห เรียบร้อยแล้วโยม <laughs> กอเลสกา เอฟ เอ เหรอ น่าจะต้องนอกนะ พี่ว่ามันเป็นปีใหม่ น่าจะหายากอยู่ พลังมันก็ดีอยู่นี่ นี่ครบเลยว่ะ นี่คือมารัวๆทุกคน คือช็อตแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ช็อตใจมาว่ะตรงๆเลยนะ <laughs> เอาหน่อยเว้ย ไอ ดี พี่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสน เอ็ม ขอล้านล้านเลยก็ได้อะ ไม่ขอเยอะว่ะ เบิ่มเบิ่มหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เอ็งอย่างเงียบดิวะ เฮ้ย มาหน่อย
One eternity later.
เราก็คงเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อารมณ์ชั่ววูบเปล่าวะ นี่ไง สองใบละ ผมว่าน่าจะได้ สามถึงสี่ใบป่ะ ถ้าดวงดีๆก็น่าจะได้สี่ใบ อืม แต่ได้สามใบผมว่าก็โอเค ชนพังหมดอะ ขอบคุณครับ
A few moments later.
นี่บวกแปดมาอีกแล้ว เงิน เอ็ม นี่คือขอเบิ่มๆนะ เฮ้ย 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 แต่ เฮ้ย ได้อีกแล้วว่ะทุกคน แต่มันน่าจะยากแล้วว่ะ ผมว่าน่าจะได้แค่ แอล เอช อ่ะ ยี่สิบ ยู อีกใบแม่งไม่น่าได้ละ เอา ขอ แอล เอช นะ ขอ แอล เอช นะไหม เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย ได้ไวว่ะ โคตรฟุกเลยนะ เอาจริงเลยนะ ถ้าได้ ถ้าได้ ยี่สิบ ยู ด้วยอ่ะ เฮ้ย เอาว่ะ วัดไว้ วัด <laughs> ว่ารอบท้ายว่ะ ป๊บ ไม่มา <laughs> อะไรอ่ะ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เติมเพิ่มละ ตามที่เราบอกไว้นี่แหละ ว่าเราไม่เติมเพิ่มละ อืม หนึ่งห้าเก้าใช่ปะ ทีนี้หนึ่งหกศูนย์แล้วกัน คิดง่ายๆ สองหมื่นหก ตอนแรกเราเท่าไหร่นะ หนึ่งหกศูนย์ใช่ไหมทุกคน ก็ได้มา แปดหมื่น เอ็ม หนึ่งหมื่น บาท <laughs> ทำไมมันดูน้อยๆวะ ฮะ เออ ขอ ขอคุ้มๆหน่อยเถอะ เกม โห วีเดามาเลยว่ะ ยี่สิบเอ็ด ยู ว่ะ ใครมีบวกแปดปะเนี่ย ทักผมมาหน่อย ขายให้หน่อยเร็ว ไป แมนยู ซี เอ็ม เหรอ ใครดีวะ ใช้คันโตน่าก็ได้นะครับ คันโตน่าก็โอเคอยู่ มัน timing มาน้อง ไป โอ้โห สุกเช้า ซูเคอร์วะ ร้อยห้า หกร้อย เอ็ม เอาหน่อยนะ ขอร้องละ เดี๋ยวอ้วน เฮ้ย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  ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้โห รายการ ร้อยสิบอ่ะ นี่ไง เอฟ เอ เบอร์เจ็ดว่ะ ใครวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใครอ่ะ มันมาร้อยสิบห้าเลยอ่ะ ลีแจซอง ไป โอ้โห สมิธโล เอ็งมาหน่อย โตโมริว่ะ โอ้โห ไปไกลแล้ว โอ้โห พี่ยามไปแล้ว โอ้โห ฝรั่งเศสมาเลยอ่ะ หกพัน เอ็ม เยอรมัน เอ็ม ซี ยี่สิบ ยู คุ้มหรือไม่คุ้มครับ <laughs> ปลอบใจตัวเองล้วนๆ ฟิชเชอร์ว่ะ ใช่เหรอ เองไปด้วยเหรอ ก็ถ้าเจอก็ทักทายกันได้ครับ หุยเอาเสื้อใส่ในกางเกงว่ะ โรดี้ว่ะ อืม หมาไส้ละกูขี้เกียจรอ <laughs> มา เฮ้ยโซเลสว่ะ บวกแปดได้ไหม โหร้อยสิบเจ็ดเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย โอเค ขอชิโนล่าบวกแปดหน่อยเถอะวะ <laughs> ฝันกลางวัน เฮ้ยร้อยสัก โห ไม่งั้นนี่ร้อยร้อยสิบเท่าไหร่วะร้อยสิบห้าเอ้ยร้อยสิบร้อยสิบสี่ดิร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าป่ะ เอาเพชรก่อนแล้วกัน สี่ใบ ขอสักแสน เอ็ม แล้วกันสี่ใบรวมกันขอสักแสน เอ็ม แล้วกัน เฮ้ย ริวัลโดอ่ะ แพงปะ ร้อยสิบสามสามหมื่นสองโอเค งบมันไม่พอเดมันไม่พอสำหรับใช้มันมีแหละแต่มันไม่พอสำหรับใช้งานนะครับ โอ้โหแฟงไรเก่า ร้อยสิบเอ็ดสองหมื่นสาม เห็นว่าเราทำมิลานอ่ะไม่ต้องมามาเฮ้ยโดอ้วนไงพี่มิลาน นี่แหละครับ เฮ้ยเออ <laughs> ร้อยสิบสี่เลยเหรอสี่หมื่นแปดโอ้โหเท่าไหร่ละ ตอนนี้คือเจ็ดหมื่นกว่าๆละ โอ้ไม่ใช่ละ ใครวะเนาะ เฮ้ยป๊อกบาร์ สี่หมื่นสามโอเคอยู่โอเค เฮ้ยโอเคโอเคสี่หมื่น เอ็ม ถือว่าไม่น่าเกลียดว่ะ สามใบผมต้องได้แบบดีๆบ้างเหรอวะ โอ้โหกองเต้เหรอ ของพี่พายุเติมแปดพันเนี่ยแปดพันได้ห้าแสนแต่หมื่นหนึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเลย <laughs> ไป โอ้โหคิงลี่เท่าไหร่เนี่ย ร้อยสิบห้าว่ะแสนเจ็ดอ่ะ มันขายไม่ออกป่ะวะโกมองนะเพราะผมจำไม่ผิดอ่ะ โอ้โหลามอส อาการหนักกว่าปีนี้ร้อยสิบสามโอ้ยเจ็ดหมื่นเลยอ่ะ อ๋อ อยากร้องไห้ ซาตัน อิบราฮิโมวิช ใครวะน่ะ ใครวะน่ะ ร้อยสิบหกเลยเหรอฟาวเกาแสนนึงเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยโอเคอยู่ โอ้ยมันคุ้มอยู่นะเนี่ยกิจเนี่ยคุ้มจัดเลยอ่ะ ไปแต่เราคุ้มละผมพอใจละ กับ หมื่นหนึ่งที่ได้มาประมาณห้าแสนกว่าๆเดี๋ยวค่อยไปคิดอีกทีนึงรอเปิด เอ็ม ซี ก่อน ไป เฮ้ยลูกลิดเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่กูฝันไปปะเนี่ย ประมาณนั้นครับประมาณ เก้าแสน เอ็ม ประมาณนั้น หักภาษีภาษีอะไรถ้าขายออกหมดก็ประมาณ เก้าแสน เอ็ม แต่ว่าวันนี้คือผมฟินจัดละหมื่นหนึ่ง มันเป็นการเติมเกียรติที่คุ้มสุดในชีวิตละหนึ่งหมื่นได้ประมาณ เก้าแสน เอ็ม